กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้าหม่ำตายแล้วฟื้นอีกครั้งหนึ่งครับ FC งวดที่ผ่านมา60เนาะครับน้าหม่ำเนาะ
ครับ
ผีเอื้อยมาหาครับมาบอกเลขจ๊ะๆจังๆว่าซั่นครับท่านผู้ชมงวดนี้มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วฝันดีว่าซั่นครับเนาะสิพามาสัมภาษณ์น้าหม่ำครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าหม่ำสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้าหม่ำ
ครับผม
ครับผมฝันแนวไหนครับน้าหม่ำครับ
โอ้ย เมื่อคืนนั่นไหว้พระครับ
ครับผม
ฝันเกี่ยวกับพุ่นล่ะครับ ทั้งวัดภูของพระอาจารย์เอกนะครับ
วัดภูเลยบ่ครับนี่
ครับ
ครับ
พอผมว่าผมนี่ เข้าพรรษาผมว่าผมสิไปเข้าพรรษาอยู่พุ่นนะครับ
ไปเข้าพรรษาอยู่พุ่น
ครับ
ครับผม
ผมก็เลย ตั้งจิตอธิษฐานไว้ถ้าบุญผมถึงก็ ให้โชคให้ลาภผมแหน่เด้อก่อนสิเข้าพรรษาครับ ผมสิลองเสี่ยงดวงนะครับ
อืมครับผม
ครับ
สิลองเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะครับเนาะครับครับผม
ครับ ถ้าได้เงินไปเฮ็ดบุญนำนะครับ
ครับ
ครับ ครับ ผมก็เลยมาไหว้พระนอนเมื่อคืนครับ
ครับผม
ครับ แต่จิตส่งไปทั้งพุ่นนะครับ ทั้งวัดภูนะครับ
ครับ
ฝันเกี่ยวกับเพิ่นเคยอันนี้นะ ตอนผมไปอยู่แต่เทื่อแรกไง
ครับ
เพิ่นสร้างพญานาคนะครับ
ครับ
พญานาคองค์เงินองค์เขียวองค์ใหญ่หนึ่งครับ
ครับองค์ใหญ่บ่ครับ
ครับผม
ครับผม
มา เกี่ยวข้อผม
ครับ
ในฝันน่ะนะครับ
โอ้เกี่ยวข้อเลยบ่ครับนี่
แม่นครับ
ครับผม
ห่วยผมห่วยบ่เคยเห็นจังซี่จักเทื่อ
ครับ
ผมจนบ่ตกใจ
ครับผม
ห่วยผมสิตายเลยผมว่า บ่ตายดอกเพิ่นว่าเอ้า เว้ามาเป็นเสียงครับ เปล่งเป็นเสียง
เสียงคนเลย
ผม แม่นครับ
ครับผม
เสียงคล้ายๆเสียงผู้เฒ่านะครับ
ครับ
ห่วยผมจนโอ้เว้ามาผม <laughs> ก็เยงลูกคนเฒ่าครับ
ครับโอ้
เอ้าปู่ผมเลยว่า
ครับ
จั่งใดคือมาเกี่ยวข้อผมจั่งซี้
ครับ
เออเพิ่นว่าสิเข้าพรรษา ข้าได้มาอยู่นำเพิ่นว่า
ครับ ครับ
เอ้าตัวใดล่ะผมเลยว่า ผมก็ถามโกงๆนะครับ
ครับถามตรงๆเลย
ครับ
ครับผม
ปู่ก็สิบ่มีหยังดอกให้
ครับ
เพิ่นนามเพิ่นปู่พญานาคนะครับเพิ่นเอิ้นเพิ่นเป็นปู่
ครับผม ครับ
ปู่ก็มีแต่นี่ล่ะไปเสี่ยงเบิ่งเพิ่นว่า
ครับ
ตัวใดล่ะผมว่า
ครับผม
เพิ่นก็ลองอันนี้ละ150
ครับ
ไป ลองเบิ่งเพิ่นว่า
150
ครับ
ครับผม
กะ สองตัวบ่มีบ่ปู่ผมว่า
ครับผม
ก็ลองเบิ่งอีกนะเพิ่นว่า72ครับ
72
ครับ
อืม
ถ้ามันหมุนไปกลับไปกลับมานะครับเด็ก
ครับเดี๋ยวสิให้ทีมงานจดตัวเลขในแคปหน้าจอเนาะเพิ่นเว้าออกมาเลยบ่ครับนี่
แม่นครับ เป็นเสียงคือจั่ง ผู้เฒ่านี่ครับ
อืมเสียงผู้เฒ่าแต่บ่ได้แปลงเป็นผู้คนผู้เฒ่าบ่ได้แปลงเป็นหยัง
บ่ครับเป็นเสียงจากพญานาคพันคอผมนี่ครับ
พันคอเลย
ครับ
โอ้
เขียวดึมครับตา เพื่อเดือมมาบๆครับ
ตาเหลือม
ครับ
โอ้ยใครอยู่หาย
ครับ
ใจเกือบบ่ออกสิวะครับ
ครับ
อืมนี่ล่ะครับ FC
เพราะ ผมไปหันผมไหว้เพิ่นประจำนะครับ
อืมไหว้ประจำ
ครับ
วัดเพิ่นอยู่ไสครับน้าหม่ำ
วัดเพิ่นอยู่ศรีวังใหม่อยู่บ้านนาถ้อยครับ
บ้านนาทอย
ครับ
ครับผม
วัดของครูบาเอกครับ
อืมเป็นภูบ่ครับแถวนั้น
เป็นภูครับ
อืมเป็นภูเขาเนาะ
เพิ่น ภูครับ เพิ่นสร้างพญานาคคู่กันไปหันครับ
อืมครับๆๆๆไปจำศีลคุปีบ่ครับน้าหม่ำ
แม่นครับ
ครับผม ปีนี้เพิ่นก็สิไปอีกเนาะครับน้าหม่ำเนาะ
ครับ
นี่ล่ะครับจั่งว่าเพิ่นได้ไว้ผมยาวเพิ่นบ่ค่อยตัดผมครับน้าหม่ำคันถ้าจำศีลนี่สิใส่ชุดขาวเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับผมอุ้ยสาธุสาธุเนาะครับเนาะเลขชุดเก่าตัวนี้60ครับที่เข้ามาแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ60ครับงวดนี้ก็มี3ตัวมาฝาก FC ครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขอีกครั้งหนึ่งครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับน้าหม่ำ
กานี่นะครับถ้ามักวิ่งผมก็มักหานี่ครับ
วิ่งห้า
ครับ
ครับผมเอา
ครับ
ลองเบิ่งครับ FC ครับโอ้
งวดก่อนก็วิ่งศูนย์เขาจังๆเนาะค่ะเนาะ
งวดก่อนวิ่งศูนย์ครับผมวิ่งศูนย์ก็มาทั้งล่างทั้งบนครับเอางวดนี้ขอให้มาอีกครับวิ่งห้าเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ครับ ครับ ผมเกี่ยวกับแต่เด็กหานะครับ
ขอบ โอ้เกี่ยวกับเลขห้า
ครับ
ครับอายุน้าหม่ำจักปีแล้วครับตอนนี้
54ครับ
อายุ54กันไว้นำแน่เพราะว่าพญานาคเพิ่นมาเกี่ยวข้อ
ครับ แม่นครับ
ค่ะ
อืม
อาจสิมี อาจเพิ่นอาจสิให้โชคอายุผมก็ได้เนาะครับ
ครับ ครับพญานาคก็น้ำเก้า
ครับ
คันถ้ามักสามตีก็มักสามตัวก็954ก็ได้
แม่นครับ
เพราะว่าข้อก็น้ำเก้าอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับผมเอาครับ FC เนาะขอบคุณน้าหม่ำได้หลายครับขอบคุณครับน้าหม่ำขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะน้ำมันขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับตัวเลขของน้าหม่ำของเฮาครับ FC เด็ดๆงวดวันที่1มิถุนายนพศ2567เนาะครับเนาะเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับเลข2ตัวนี่เป็น72ครับ3ตัวนี่เป็น150 150ครับอายุน้าหม่ำนี่54ปีครับคันถามมัก3ตัวแปลเอากับพญานาคนี่ก็น้ำเก้าครับเอา954ก็ได้เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่อย่าเพิ่งไปใส่ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งเดินทางไปทำบุญมาครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ